Space girl, show me the stars.
Hello สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้นะคะพีทก็จะมา styling กระเป๋านะคะ matching คู่กับเสื้อผ้าให้ทุกคนได้ดูกันนะ แต่ว่าอยากจะเน้นไปที่กระเป๋ามากกว่านะคะ ก็อยากจะมารีวิวแล้วก็พูดถึงกระเป๋าด้วยสำหรับกระเป๋าที่พีชจะมาพูดในคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นใบนี้เลยเป็น Celine Triomphe Bag นะ คือใบเนี้ยต้องขอบอกเลยว่ามันเป็นอีกใบหนึ่งของ Celine ที่แบบว่าคลาสสิกรองลงมาจาก Classic Box เลยก็ใบนี้นะคะพีชชอบตั้งแต่ตอนแรกแล้วที่เปลี่ยนดีไซเนอร์นะ คือแบบเหมือนมันก็ยังเป็นใบหนึ่งที่แบบว่าณตอนนั้นมันอันเนี้ยมันยังเป็นใบหนึ่งที่แบบเรียบสุดแล้ว เพราะตอนนั้นนะจำได้มันจะเป็นรุ่นที่แบบเป็นโซ่โซ่ออกมาโลโก้ตัว C แล้วก็มีแบบเป็นทองเป็นสายๆออกมาด้วยคือตอนนั้นตกใจมากว่าเออทำไม Celine มาเป็นแนวนี้คือแบบมาเป็นโซ่โซ่เลยคือแบบเหมือนแบบเป็น YSL อะเพราะว่าคุณเอ็ดดี้อะคือมาจาก YSL ใช่ไหมแล้วพี่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยกระเป๋า Celine อะคือเป็นแนว YSL แล้วอะเป็นแบบเป็นโซ่แล้วก็มีเลื่อมทองทองอะไรอย่างเงี้ยเออซึ่งตอนนั้นอะใบเนี้ยมันก็คือเรียบมากๆเป็นเหมือนคลาสสิกแล้วแบบเหมือนทำออกมาให้ feel แบบคล้าย box แต่ว่าเป็นแบบคลาสสิกในรุ่นของเขาที่เขาดีไซน์ในตัวแบบเส้นๆของหนังอะหนังมันก็จะมีลายเหมือนตัว Classic Box เลยคือดีมากๆสวยมากๆนะแล้วก็มาพูดถึงน้ำหนักนะคะ น้ำหนักเนี่ยตัวนี้จะเบากว่า Classic Box หนังเขาจะบางกว่านะคะเนี่ยแล้วก็ใบนี้นะคะ มันจะให้ feeling ที่ดูแบบว่า casual กว่า แล้วก็ดูวินเทจมากกว่านะคะ ด้วยความที่มันเป็นโลโก้แบบ Triomphe นะ มันก็จะดูเหมือนแบบเป็น Celine vintage นิดนึงที่เขาเอาโลโก้ Triomphe กลับมาทำใหม่ แล้วก็ตรงสายนะคะ สายก็จะอยู่ด้านนอกแบบนี้ ต้องระวังเรื่องสายนิดนึง เพราะว่าสายเขาเนี่ยมันก็จะเป็นรอยแบบย่นๆนิดนึงนะทุกคนด้วยความที่หนังมันบาง แล้วก็เป็นหนังแบบปกติของ Triomphe ที่แบบจะย่นๆแบบเนี้ย เออ ก็จะแบบเป็นรอยนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไร มันเป็นอยู่ที่สายนะคะ ส่วนความแบบปรับระดับสายนะ อันเนี้ยคือพีชปรับมาแบบสั้นสุดแล้ว มันก็จะประมาณนี้ ก็จะต้องแบบสะพาย cross body แบบนี้นะคะ หรือว่าถ้าเราอยากจะถือเป็นคลัชจริง ๆ ก็ต้องถือแบบมีสายอยู่แบบเนี้ย ถือเป็นคลัชแบบนี้ได้ ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็นี่นะคะโลโก้เป็นแบบนี้ อันเนี้ยตัว Triomphe นะคะเขาก็จะมีทั้งหมด 3 ไซส์ ก็จะมีเป็นไซส์ small medium แล้วก็ large อันเนี้ยเป็น medium นะคะสำหรับพีชพีรู้สึกว่า Triomphe อะ medium สวยสุด เพราะว่า position มันได้อะตัว buckle เนี่ยโลโก้ Triomphe อะไรเงี้ยมันอยู่ตรงนี้คือแบบดีมากๆ คือสำหรับใบใหญ่อะ large อะคือกระเป๋ามันก็จะสูงขึ้นมานิดนึงเป็นทรงแบบสี่เหลี่ยมคล้ายกับตัว Classic Box แล้วพีชว่าถ้าอย่างนั้นนะ Classic Box สวยกว่านะคืออันเนี้ย medium ดี position คือดีมาก จับมาได้แบบอยู่ตรงเนี้ย ดีจริงที่สุด แล้วก็นี่นะคะ เราก็เปิดอย่างนี้ แล้วก็ดึงขึ้นก็จะเป็นแบบนี้ นี่ ใส่ของจุได้แบบค่อนข้างโอเคเลยนะ ใส่ของที่จำเป็นได้แบบกระเป๋าตังค์โทรศัพท์ cushion ลิปสติก power bank อะไรที่แบบจำเป็นอะใส่ได้เลยเพราะว่าเนี่ยช่องเนี้ยก็กว้างอยู่ นี่นะคะ กว้างเนี่ยช่องเนี้ยกว้างอยู่แบบดีเลย แล้วก็ด้านหลังก็ยังใส่ของได้อีกเห็นไหมอันเนี้ยก็เป็นอีกใบหนึ่งที่แบบว่าเรียกว่าอะไรถ้าเราชอบ Celine ชอบในรุ่นคลาสสิกก็คิดว่าใบนี้ก็เป็นอีกใบนะคะ ที่แบบว่าน่าเก็บน่าใช้นะรองลงมาจาก Classic Box ก็จะเป็น Triomphe เนี่ยแหละที่พีชว่าเออเป็นคลาสสิกที่ดูดี แล้วก็ตอนนี้ก็กำลังมาแรงอยู่ด้วยนะแต่พีชก็จะมา styling คู่กับเสื้อผ้าให้ดูนะคะว่าพีชได้ match ออกมาเป็นลุคประมาณไหน
어디선가 널 본 것만 같은 기분이 들어. 너의 흐릿하게도 어딘가 기억하기 어려운 너의 실루엣을 따라가네. I don't know about her but 익숙한데 분명 어디선가 본 듯한데 답답해. 커피 한 잔에 난 지금 각성 상태. 말을 걸어보면 놀랄 듯한데 분명 너도 나를 알 것 같아. 상상해. 저기요, 우리 본 적 있지 않나요? 말을 건네도 그댄 본체 만채 않아요. It feels like 저기요, 혹시 기억날 것 같나요? 말을 건네도 그댄 둔채 만채 않아요. It feels like deja vu.